เธอไปอยู่ที่ไหน เธอจะอยู่ใกล้ไกล เธอจะรู้ไหมว่ายังมีใครตามหาเธอนานแทบจะขาดใจ และได้แต่ถอนใจ เพราะยังไม่รู้ว่าจะได้เจอกันไหม
ฉันรอเธอตรงนี้ เธออยู่ตรงนี้ มันพอจะมีทางใดที่เราจะหากันเจอหรือไม่ หรือเราจะเจอกันแค่เพียงฝันไป
ฉันฝันถึงใครสักคน มันเนิ่นนาน และฉันไม่ต้องการเป็นแค่ฝันไป ฉันจึงเดินทางออกตามหาคำที่ฉันขาดหาย
ฉันก็เฝ้ารอสักคนอยู่ตรงนี้ คนที่จะทำให้หนึ่งใจดวงนี้ ตั้งเป็นทำนองเป็นคำร้องของความจองหัวใจมันบอกอย่างนั้น
จะร้ายจะดีไม่มีใครเลยจะรู้
แม้รักมันคือความเสี่ยงจะลองหาดู
เธอไปอยู่ที่ไหน เธอจะอยู่ใกล้ไกล เธอจะรู้ไหมว่ายังมีใครตามหาเธอนานแทบจะขาดใจ และได้แต่ถอนใจ ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้เจอกันไหม
ฉันรอเธอตรงนี้ รอเธออยู่ตรงนี้ มันพอจะมีทางใดที่เราจะหากันเจอหรือไม่ หรือเราจะเจอกันแค่เพียงฝันไป เราจึงจะได้พบกัน หากความฝันเป็นของขวัญวันสุดท้าย บทเพลงนี้จะตามหาเธอต่อไป แม้ว่าสายลมจะพัดเราจากไกล ทำนอง
เหล่านั้นยังดังอยู่
<laughs>
เธอไปอยู่ที่ไหน เธอจะอยู่ใกล้ไกล เธอจะรู้ไหมว่ายังมีใครตามหาเธอนานแทบจะขาดใจ และได้แต่ถอนใจ เพราะยังไม่รู้ว่าจะได้เจอกันไหม ฉันรอเธอตรงนี้ รอเธออยู่ตรงนี้ มันพอจะมีทางใดที่เราจะหากันเจอหรือไม่ หากตื่นจากฝันทำนองยังฝังใจ หากตื่นจากฝันทำนองยังฝังใจ เราคงจะได้พบกัน
ขอสักหน่อย รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ขอจูบพี่ปุ๊สักหน่อย
ขอจูบพี่เบิร์ดสักนิด
พี่ปุ๊อัญชลีเจ้าคนนี้กี่ครั้งแล้วครับผม
สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีแฟนเพลงของพี่เบิร์ดทุกคนนะครับ
สามชั้นขอเสียงดังๆหน่อยเธอแล้วคุณพี่ปุ๊แล้ว อยู่ที่คนนะครับอีกหนึ่งคลิปหนึ่งครั้งครับหนึ่งสองสามไป
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆแฟนคลับพี่เบิร์ดน่ารักมากๆแฟนคลับพี่พุทธมีกระจิตลิ้นกระจายไปทั่วไม่รู้อยู่ตรงไหนบ้างนะฮะแต่ขอบคุณมากๆคืออย่างนี้จะบอกว่ามาคราวนี้ไม่ได้แวบไปแวบมาเพราะว่าได้เป็นดอกไม้ของพี่เบิร์ดหนึ่งดอก ที่แรกก็ดีอย่างเงี้ย คือไม่ต้องอาศัยความสวยเหมือนอีกดอกสามดอกก็ยังเข้ารอบ <laughs> โทษโทษโทษ
พี่ก็สวยพี่ปุ๊
สวยเหรอ
สวย
พี่พูดเอาจริงหรือพูดเอาใจ
พี่สวยจริงพี่สวยจริง
โอเคอะเห็นด้วยใช่ไหม น่ารักที่สุดเลย อย่างนี้พี่เบิร์ด
ไม่สวยจะเป็นนางเอกได้ไง
ก็ใช่สิ ก็เป็นนางเอกพี่เบิร์ดไม่สวยไม่ได้
ใช่
นี่ไม่ตามสคริปต์แล้วนะ
อ่า
<laughs> เอาอย่างนี้ คอนเสิร์ตครั้งนี้ชื่อ Dream for Love ใช่ไหม
ใช่ครับ
กับดอกไม้สามดอกเนี่ยพูดแต่เรื่องรักกันใช่ไหมคะ เห็นทำเครื่องหมายเครื่องน่ารักของพี่คิดว่าพี่จะพูดเรื่อง
ใช่ครับ
Dream ฝัน
Dream
ใช่ เพราะว่า
อ๋อใช่
พี่ไปดูตำราทำนายฝันมาของฝรั่ง ชื่อตำราไม่มั่วนะ A to Z Dream Dictionary ค่ะ ไปหมวด C คำว่าคอนเสิร์ต ถ้าใครฝันว่าได้ไปดูคอนเสิร์ต มันจะหมายถึงมิตรภาพความรักความสนุกสนาน เหมือนกับตราเครื่องหมาย Dream for Love ของเราไงคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ใช่ความฝันแล้วนะน้องค่ะ
วันนี้เป็นความจริงครับ เราจะมีความสุขด้วยกันสนุกด้วยกัน ร้องเพลงด้วยกัน ให้ความรักด้วยกันนะครับ
ใช่
เพราะว่าเราจะร้องเพลงนี้เป็นเพลงที่คนโสดแห่งประเทศของเรา
เรารักกันโสด เรายังโสดอยู่
มา
สนุกด้วยกันนะจ๊ะ ความฝัน
ในชีวิตเคยมีคนผ่านมาแต่ว่าเขาเข้ามาแค่ผ่านไปหัวใจนี้ไม่มีใครไม่ว่ารักฉันมีให้กับใครบทสุดท้ายก็ลงแบบเดิมคือช้ำใจ
ช้ำใจ
กลับมา
ทุกครั้งฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ให้พบแต่ผิดหวังขอเป็นเธอได้ไหมช่วยปลดคำสาปร้ายคำนั้นช่วยฉันให้เจอรักเสียทีอยากโดนเป็นเจ้าของอยากมีคนจับจอง
แม้เธอได้ครอบครอง
เจ้าของใจดวงนี้จะคอยให้ความรักจะดูแลอย่างดี
ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องท
ไม่ต้องทน
นเป็นคนนี้
คนไม่มีแฟนอาจจะเคยเสียใจมามากมายแต่ว่าฉันนั้นยังไม่ถอดใจพร้อมจะรัก
ไม่เคยช้า
ก็เพราะฉันมั่นใจในสิ่งนี้สิ่งที่ฉันพูดไปคือสิ่งำที่ฉันทำจริงใจทุกครั้งแต่ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ให้พบแต่ผิดหวังขอเป็นเธอได้ไหมช่วยปลดคำสาปร้ายคำนั้นช่วยฉันให้เจอรักเสียทีอยากโดนเป็นเจ้าของอยากมีคนจับจอง
ที่ฉันท แม้เธอได้ครอบครอง
เจ้าของใจดวงนี้
จะคอยให้ความรัก
จะดูแลอย่างดี
ที่เธอทำ ให้ฉันไม่ต้องทุกข์
ไม่ต้องทน
เป็นคนนี้ คนไม่มีแฟน อยากโดนเป็นเจ้าของ อยากมีคนจับจอง แม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้ จะคอยให้ความรัก จะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทุกข์
ไม่ต้องทน
เป็นคนนี้ เป็นคนนี้ คนไม่มี แฟน
สนุกไหมครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก.